สวัสดีค่ะ
มาลาเดียเก่งมากๆสวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
Wow, смотри!
เอียงอ่ะลูก โอ้อาหารเช้าหลาเด้อลูกอาหารเช้า
Хорошо.
ลาอยากกินแต่ยาคาชูอยากอาตุอยากกินยาคา ชู
Вот это какая ам.
อ่ำเลยแต่
Да.
แซ่บ
Открой.
เอออ่ำแล้วก็แซ่บสมัยก่อนจังอัดไว้ เอาออกมาวางไว้มีอย่างเนี้ยเอาวางลง ออกมาอีกมีอย่างเนี้ยออกมาอีก ยังอีกโอ้ มีแสนมากมาสปาเกตตี้
Ого, шоколад.
โอ้อาจารย์นี่ไงลูก
Это шоколад.
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนี่ยช็อกโกแลตแต่ลูก
О, о!
โอ้น่ะขนม
Чё ты, смотри?
โอ้ขอบคุณครับก่อนพูดสวยๆขอบคุณครับสวยๆขอบคุณ
Это Капунка
เออขอบคุณครับมาม่า
купил.
เออออกมา อีก
Это кушаем, это кушаем.
เออมีอย่างอีกมีอย่างอีกบึ้งอีกบึ้งอีกมีอย่างมีอย่างออกมาออกมามา ได้ไว้ได้ไว้
О, смотри, это шоколад.
โอ้ช็อกโกแลตโอ้
Больше это что?
อ๋อปากกาซีเนี่ ย
Это больше это конфет.
ปากกาซีชาลาเวกเนี่ยเออเอาให้ลุงป่านาอาเบิ้งน้ำแม่ลูกลุงป่านา
Смотри-ка, жвачка.
โอ้หมากฝรั่งหมากฝรั่ง
Вот у меня.
ยังอาจารย์โอ้อันนี้ป้าเมย์ชอบนะ
Да.
ให้ป้าเมย์กินน้ำบ่
Да.
ให้กินน้ำอยู่เด้อ ให้ป้าเมย์กินน้ำเอาเปิดอันนี้บัดนี้เอา อันนี้เอาอันนี้เอา อันนี้มียังแน่ลูก โอ้ยยังเนาะบัดนี้เนาะ
Ой.
เดลิเวอรี่มาส่งนะค่ะเนี่ย
Мама, посмотри-ка.
เออ โอ้ไก่ลูกปีกไก่ลูกนี่ลูกปีกไก่นั่นเลยจับให้มาปีกไก่อึ๊บโอ้ปีกไก่ไว้นี่เอา
О!
เออไว้นี่ปีกไก่ มียังอีก
Вау!
โอ้อันนี้ก็ปีกไก่ตัวนี่
Смотри-ка!
โอ้อันนี้ไอ้ยัง
На.
เนยเดี๋ยวลูกเนยมานะมาไว้ให้แม่
На.
โอ้ ขอบคุณครับที่มารีวิวให้
Мама.
ครับ คุณน่ะ คุณน่ะต่อไปแม่สิเก็บเนาะครับ อะไรเถอะลูก คุณน่ะคุณน่ะให้แม่กินน้ำบ่ เนี่ยเดี๋ยวไปใส่ไปใส่ สวัสดีค่ะช่องอีสานรัสเซียนะคะช่องอีสานรัสเซียด้วยค่ะพี่น้องค่ะครับผม
Мама, мама, ты говоришь สวัสดีครับ ты говоришь สวัสดีค่ะ ты говоришь я говорит สวัสดีค่ะ
อ๋อ มาสวัสดีค่ะอาตุสวัสดีครับพะนะเพิ่นว่า อันค่ะมื้อนี้อันนั้นน้องอาตุอยากกินช็อกโกแลตนะคะแม่ว่าให้รอก่อนนะคะให้กินข้าวกินน้ำก่อนมื้อนี้คุณแม่ก็สิเตรียมเมนู ไก่บาร์บีคิวให้น้องอาตุเนาะค่ะ ไก่บาร์บีคิวให้น้องอาตุกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็สิเป็นส้มตำ แล้วก็สิเป็นส้มตำนะคะพี่น้องคะ ส้มตำแล้วกัน ยังอีกเนาะเนาะก็สิเป็นเมนูก็สิเป็นไก่ย่างแล้วกัน ส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะครับผม โอ้ยจังเปิดตัวลูกกินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อน เอากินข้าวก่อน ติไปเอาช็อกโกแลตมาก่อนไปเอาช็อกโกแลตอยู่นั่นอยู่โซฟามาก่อนไปแล้วไปเอามาให้แม่เนี่ยไป ถ้าเปิดเกนี่เดี๋ยวน้องอาตุสิงอแงเนาะค่ะพี่น้องอันเพิ่นสิบ่ยอมกินข้าวเนาะค่ะก็เลยว่าแม่เฮ็ดไก่กับอันส้มตำกับข้าวเหนียวแล้วก็เนาะค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวกับหนูค่ะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะใจ พุ่นน่ะอันนั้นเพิ่นกินอันอาหารเช้าเนาะค่ะช็อกโกแลต อันแม่ว่าท่านนี้มีนมอันนั้นให้คุณพ่อออนไลน์นมให้แล้วเนาะค่ะแล้วจังได๋ก็ ไปค่ะพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะ เออ เอ้าสุดท้ายก็ได้เฮ็ดให้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณครับสวยๆด้วย
ขอบคุณค่ะ
พวนนะถ้าสิได้กิน <laughs>
ป้าป้า
ป้าป้า <laughs> ถามว่าเพิ่นตดบ่เพิ่นว่าป้าป้าตดเพิ่นตบขาไหมค่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าป้าป้าตด ครับ พุ่นเก่งแท้ว่ะ เก่งแท้อาตุดเก่ง เอาหน่อยๆพอแล้วลูกเด้อ มันหวานหลายบ่ดีลูก เออไปบัดนี้ เมื่อน่ะสมัยนี้สมัยให้เบิ่งนี้ <laughs> แกล้งลูก แกล้งลูกว่าจะได้แกล้งมันมีความสุข บ่ได้แกล้งอันนั้นตีๆเนาะค่ะบ่ได้ตีบ่ได้นะแต่ว่าแกล้งเป็นเว้าปานนี้เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ล้างไก่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หนูก็ล้างไปแล้วเนาะค่ะนั่นประมาณ3น้ำน้ำเกลือเนาะค่ะอันน้ำนี่ก็ล้างให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะซอสหนูก็สิมีอันนั้น ซอสซีอิ๊วขาวเนาะค่ะอันซอสถั่วเหลืองสิเนาะค่ะ หรือว่าซอส หอยน้ำนะค่ะพี่น้องค่ะ เราก็สิเป็น อัน พริกไทยเนาะค่ะพริกไทยผงเนาะค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะใส่ลงไป อันไหนให้มันแซ่บๆหอมๆใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ มันจะเป็นเหลืองๆจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะเราก็ใส่เกลือลงไปนำเนาะค่ะ ใส่เกลือ นี่ค่ะ รสชาติแซ่บ ใส่ผัดเขายิ่งแซ่บเนาะค่ะ ใส่ไปด้วยเก็บไปนำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เฮาใส่ซอสแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิคั่นเนาะค่ะ มักซอสให้เข้ากันเนาะค่ะพี่น้องคะหนูขอใส่ถุงมือนี่เด้อค่ะพอดีนั่นมือหนูย่างนั่นล้มเนาะค่ะหนูย่างไปซื้อของโน่นลื่นหิมะเนาะค่ะ หิมะลงมาตอนเช้าคือเม็ดเกลือเนาะค่ะหนูก็ได้ลื่นปุ๊บโทรศัพท์ตกปุ๊บเลยค่ะพี่น้องคะ ก็เลยได้แผลเนาะค่ะ <laughs> หมักซอส แซ่บแซ่บ เป็นตาแซ่บตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องคะ เอาหมักมาค่ะ ดึงออกมาเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิไหม้เฮือนเพิ่น <laughs> อันนี้เป็นบ้านเช่าเด้อค่ะพี่น้องคะ หนูเคยบอกเป็นคลิปที่แล้วเนาะค่ะ นี่เป็นบ้านเช่า สามีมาเฮ็ดงาน เจ้านายได้เช่าให้เนาะค่ะ เดลิเวอรี่มาส่งของ เดลิเวอรี่มาส่งของเนาะค่ะ สามีฟ้าวแล่นเร็วๆ คนมาส่งนมเนาะค่ะ นมกินกับชา พอดีหมดพอดีเนาะค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็เปิดไฟบนไฟล่างนะคะ พี่น้องคะ เปิดไฟบนไฟล่างเนาะค่ะ 180 องศาเนาะค่ะ พี่น้องคะ 180 องศา <coughs> สุดยอดค่ะ พี่น้องคะ หลังจากนั้นเราหยิบไก่ใส่ได้ค่ะพี่น้อง หยิบไก่เรียงใส่ไล่ค่ะพี่น้อง จับไก่เรียงใส่นะคะ อิหยัง เว้าถึงว่านั่น มีเทคโนโลยีเข้ามาถึง แล้วเนาะค่ะ เฮาเอาไก่เข้าตู้แล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิมาล้างข้าวแล้วก็นึ่งข้าวเนาะค่ะ นึ่งข้าวเวียดนามอะสิแตกต่างจากกันนึ่งข้าวไทยจักหน่อยเนาะค่ะ เฮาล้างแล้วเฮาก็ต้ม พอต้มสุกแล้วจักหน่อยเนาะค่ะ เฮาก็เอามาใส่ตะแกรงแนวกรองปลาแดกเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ที่ใส่เป็นกรองปลาแดกเฮานี่นะคะ พอมันสุกจักหน่อย พอเฮิมๆนี่นะคะพี่น้อง เฮาก็เทใส่แล้วเฮาก็เอามานึ่งใส่หม้อเลยเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาล้างแล้วเนาะค่ะ เฮาล้างแล้วเฮาก็ใส่เกลือเนาะค่ะ เพื่อมันสิได้อ่อนเร็วๆเนาะค่ะ ข้าวสิได้อ่อนเร็วๆ เฮาก็สิเปิดไฟขึ้น เฮาก็ตั้งไว้นั่นจักหน่อย เดี๋ยวมันก็ฟดขึ้น แล้วมันก็เดือดขึ้นนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวมันจะฟดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะฟด รอให้มันเดือดเนาะค่ะ เดือดแล้วก็สุกจักหน่อย แล้วเฮาจะไปหินน้ำออกเนาะค่ะพี่น้อง เฮาจะไปหินน้ำออก เทน้ำออกเนาะค่ะ แล้วเฮาก็เทใส่ตะแกรง เทใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาใส่หม้อนี่แหละค่ะ ตะแกรงมาใส่หม้อแล้วก็ปิดฝา แล้วก็รอให้มันสุกอย่างเดียว แล้วมันก็สิเป็นนุ่มๆหอมๆเนาะค่ะพี่น้อง นุ่มๆนะคะ เสร็จไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาเตรียมเครื่องอันนั้นส้มตำเนาะค่ะ เฮาสิตำมะละกอเนาะค่ะ สิตำอันนั้นส้มตำนำให้สามีกินนำ นั่งกินกับสามีแล้วค่ะพี่น้อง ไก่กะสุก นี่เนาะค่ะพี่น้อง ส้มตำก็สิมีบักเขือ บักเขือเทศ บักนาวเนาะค่ะ บักนาว บักนาว บักหุ่ง กระเทียมเนาะค่ะ เหลือยังค่ะพี่น้อง เหลือบักพริกค่ะ บักพริก บักพริก เอาบักพริกแป๊บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บักพริกดิบ 2 นะคะ บักพริกแห้ง 10 เนาะค่ะ <laughs> เว้าไปอีกพี่น้องก็ได้ เบิ่งหม้อนำพี่น้อง ค่ะ ขั้นตอนแรก ครกสาก ครกสากเนาะค่ะพี่น้อง ของอันนั้น ของน่ารักน่ารัก ของเล่นน่ารักน่ารักของหนูเนาะค่ะพี่น้อง น่ารักบ่ค่ะ น่ารักเนาะ น่ารักคือพี่น้องเนาะค่ะ น่ารักคือพี่น้องค่ะ โอ้ย หนูก็ฮักพี่น้องเด้อค่ะ จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าห่างหนูเด้อค่ะพี่น้อง ติดตามหนูแหน่เด้อค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้องอาตุดและครอบครัว ให้คุณแม่น้องอาตุด ให้คุณพ่อน้องอาตุด ให้ครอบครัวทางอีสาน ครอบครัวอีสานรัสเซียเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง กดกระดิ่ง ติ๊ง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 นี่นะคะพี่น้อง หวานมะฮุ่งก่อนนะคะ ฝานเปลือกบักหุ่งก่อนเนาะค่ะ ฝานบักหุ่ง ฝานบักหุ่งเด้อลูกเอ้ย ค่ะ คุณแม่ จั่งซี้จ้าพี่น้อง ฝานบักหุ่ง ฝานบักหุ่ง เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้ว ขึ้นไปฝานบักหุ่งเด้อ นั่นนะ แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ พุ้นน่ะ ไปเกี่ยวข้าวดำนา ไปดำนาเกี่ยวข้าว กินอันใดก็บ่แล้ว ส่ำตำบักหุ่งเนาะค่ะ บ้านเฮา ตำบักหุ่ง ลวกบักหอย ต้มบักหอย กับปู ปูนาเนาะค่ะ ปูนาดอง 10 นาที แม่นบ่ค่ะพี่น้อง ของมักหนูเลยล่ะ ดอง 10 นาที พี่น้องคะ หลังจากที่ข้าวมันสุกจักหน่อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็สิเทใส่เนาะค่ะ เฮาก็เปิดน้ำมันเย็นใส่แน่ๆค่ะพี่น้องคะ ท่อมันจั่งบ่ได้พังเนาะค่ะ เปิดน้ำเย็นใส่นำ เอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณครึ่งหม้อเนาะค่ะ ประมาณครึ่งหม้อ หรือนิดนึง บ่ถึงครึ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง คือนึ่งข้าวบ้านเฮาน่ะค่ะ กะเอา ค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาเอาน้ำใส่หม้อแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอานี่มาตั้งเลยนะคะพี่น้องคะ มาตั้งเลยค่ะ ไปอยู่ไสก็บ่ยากเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ ว่าแต่หาอันนั้นสูตรมันเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดหาสูตรให้มันได้ เฮ็ดให้มันได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่รัสเซีย แล้วก็ปิดฝาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ผู้ใดไปอยู่ไส อยู่หม่องบ่เอื้ออำนวยการ บ่เอื้ออำนวยความสะดวกก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ครกก็อย่าไปคิดมากเนาะค่ะ บ่มีครกก็ตำใส่กะละมังใส่หยังก็แล้วเนาะค่ะพี่น้อง โขลกๆ บักพริก ถ้าบ่มีหม่องโขลกก็หั่นบักพริกให้มันมุ่นเนาะค่ะพี่น้อง กระเทียมหมู่นั้นก็หั่นให้มันมุ่น แล้วก็ตำลงไปเลยเนาะค่ะ มาค่ะ มาตำบัดนี้ค่ะ ตำมะละกอ ใส่บักพริกลงไป ใส่พริกดิบลงไปแล้วเนาะค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปนำ <laughs> เฮ็ดเส้นสามีเนาะค่ะ มาค่ะ ตำ ก่อแขน ก่อแขนค่ะ มาตำพี่น้อง เอาปาดใส่ค่ะ หั่น หั่น มันปาด อ้วน ลูกชายข่อย <laughs> ลูกชายมาพอดี พอดีแม่จาม เอาไปไส ไปไส คนน้อย ไปไสล่ะ คือบ่มากวนล่ะเหรอ มากวนแหน่ อยู่กับพ่อเพิ่นเนาะค่ะ พากันนั่งเบิ่งหนัง ใส่บักนาวค่ะพี่น้อง โอ้บักนาว หอม โอ้ยใส่เปียงเดียวกับพ่อเลยค่ะบักเขือกะได้เดี๋ยว เอาบีบใส่น้ำ มานี่กะ จังได้ละค่ะพี่น้องปลาร้ามันบ่ค่ะเดี๋ยวนะคะพี่น้อง ปลาร้านะคะพี่น้องค่ะปลาร้าไม้พี่ลมพรนะคะ ในปลาร้านี่กินเนาะค่ะ ปลาร้าได้ก็ได้ค่ะแต่ว่าโน่นมีปลาร้าไม้พี่ลมพรเนาะค่ะมีอยู่สูตรเดียว ใส่น้ำปลาลงไปนะคะขวดนี้ใกล้หมดแล้วค่ะในตู้มีค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ มันหายากก็ซื้อมาไว้เนาะค่ะพี่น้อง ใครอยากกินก็หาไว้ซื้อไว้นะพี่น้องชูรสแล้วเนาะค่ะหนูก็ขอใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำตาลจักหน้อยช้อนหนึ่ง <laughs> ว้าวไปยิกเครื่องซ้อนเนาะค่ะพี่น้อง ส่งวันนี้ค่ะส่ง ส่ง ส่ง แซ่บแต่บัดนี้เอา โอ้ยบักเขืออย่า เละเด้อบักเขือ สามีบ่อยาก กินเลยดิเขาอยากกินเป็นตะเพ็ดแถบัดนี้ เป็นตะแซ่บอุ้ย ยังลูกยัง เป็นตะตื่นแท้
Пойдем, я посмотрю, там Cartoon Cat, пойдем.
โอ้สตุ้ยสตุ้ยนะมาเฮ็ดอันนี้ก่อนนะ มา
У меня много любит.
โอ้ โหตกใจน้ำอ๋อว่าแต่ใส่ตำบักหุ่ง เดี๋ยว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 ไปเบิ่งน้ำเด้อ
Мама, пойдем посмотрим.
สวยสวยมึงมาเบิ่งมาเบิ่งแม่เทหยังนี่เอาเทพี่น้องมึงนะ พูนพี่น้อง แซ่บๆกินบ่ตุ๊ดกินบ่ กินบ่
Мама,
แซ่บดิ
мама, можно это?
เออไปให้ป้าป้าฉีกให้ป้าป้าเอาให้ได้หรอ
Можно? Можно?
มาต่อไป
Е, мама,
ฮะ ลากติลากวะลากฮักกัน จุ๊บนะจุ๊บนะ เฮ้ยกำลังใจดีค่ะพี่น้องค่ะเอาคุณครับ
คุณครับ
ไปบัดนี้
Спасибо.
Пожалуйста บ่เป็นหยังลูกแต่ว่า пожалуйста บ่เป็นหยังเด้อแม่น้อง ไม่เป็นไรอย่างสิเนาะ пожалуйста ฉันยินดีเฮ็ดให้คุณเนาะค่ะจังซี่เนาะค่ะ ฮะ
Cartoon Cat пришел.
โอ้สตอยเด้อลูกเด้อมาตำบักหุ่งก่อน คุณว่าให้แม่ไปเบิ่งการ์ตูนนำ เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ แซ่บลูกแซ่บ หลากินบ่ หลากินน้ำแม่บ่แม่ดูดให้พร้อมเลย มึงนะ มึงนะ
Wow.
หอมปะ
นะ
นะกินน้ำนะ หอมกินปะ ปลาตอมนะมันเผ็ด พี่น้อง เอา สิลืมใส่บักหอยเลย เอาส่งก่อนจังใส่บักหอยเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องคะที่น่ารักทุกคนเนาะค่ะ กินน้ำหนองอาตุดเนาะค่ะ เอาบักหอยออกก่อน อี เล่นน้ำหอนออกเนาะค่ะ สินั่นนะก็ไว้ๆแต่ดู เอาค่ะใส่บักหอยน้ำ แซ่บๆเดี๋ยวเขากระซุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ กินกับสามีกินกับน้องอาตุดเนาะค่ะ ขั้นแขวดิขั้นแขวดิอยากกินเราเด้ออยากกินเราเด้อ ตำแล้วอัน อยากสิกินเลยเนาะค่ะพี่น้องรอข้าวเหนียวกัน ระวังรอกับล้างถ้วยล้างซ้ำไปน้ำเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ มากินน้ำกันได้ค่ะมึงนะ โอ้บักหอยแม่พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ อยู่ใส่กับบ่แล้วส้มตำเนาะค่ะอยู่ใส่กับบ่แล้วบ่แล้วส้มตำกับพี่น้องค่ะ มึงซิมน้ำแต่คำ แซ่บพี่น้อง แซ่บ กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องคุณน่ะข้าวอายกินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าน้อยกับซุกแล้วค่ะ ปั่นกินข้าวนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปิดไว้ปิดไว้ก่อน โอ้ไก่กับซุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง คุณน่ะ แต่แซ่บเบิ่งค่ะกับข้าวกับน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็มีไก่ อบส้มตำเนาะค่ะพี่น้องค่ะส้มตำ ใส่หอย แมงภู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีตับมีบักแตง มีข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมากินน้ำกันได้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะนะคะอีสานรัสเซียค่ะมากินข้าวน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะ
Что ли, Артур? А? Спать хочешь? Да? Ты что, устал? Артур? Устал, нет? Что с тобой?
Мама,
ครับ
я больше не хочу. Мама, папа говорит спать. Я больше не хочу.
ป้าบอกสวัสดีครับกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันพี่น้องคะน้องอาตุดว่านั่นน้องอาตุดกินแล้วเนาะค่ะก็เลยว่านั่นขอไปเบิ่งการ์ตูนก่อนเพิ่นกินข้าวแล้วแม่เลยว่ามานั่งให้อันนั้นป้าๆพี่ๆน้องๆเบิ่งแหน่แต่ว่าเพิ่นก็อิ่มแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะหนูก็เลยต้องนั่งกินกับสามี
Мама, сали банк это поехал.
ไปตองสมัยพี่น้องมึงก่อนสมัยกัน บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
Bye bye.
จุ๊บพร้อมจุ๊บพร้อม สมัยพร้อมสมัยพร้อม <laughs> จุ๊บพร้อมจุ๊บพร้อม ป้าปลดหน่อยนะ ฮะ
Можно я это?
เอาเปล่าออกเลยนะ
Нельзя.
เอาเปล่าออกนะ
Cancel black?
เอา <laughs> อย่าบูบูได้ลูก
Как? А, ну да.
โอ้นะ
А?
แคนเซิล
Come on.
พอแล้วนี่ไหมเอานี่ออกกัน
Тихо, не обижай. Не двигай. Опасно.
เอาไว้